แววเอ้ย อะไรไกลหน้าวะน่ะ
ทำความรู้จักเหล่าอาร์ติสถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่อะไรคะ
หนึ่งสองอ่ะ เออท็อปครับ
นาปากกาล่ะ
Top-Slayer
เข้าวงการวาดมากี่ปีแล้วคะ
อืม จื้อบ่ได้
วันเกิดล่ะ
ยี่สิบแปดพฤศจิก
แล้วงานที่วาด
ดัก
เอกลักษณ์คือ
เสียงคนเก๋
ใคร
พี่แตงครับผม
เป็นคนแบบไหน
ไม่ค่อยเต็มคนตีนิดๆ
วาดอะไรเป็นหลัก
วาดไปเรื่อยอะ
บอกอะไรกับนักวาดด้วยกันหน่อยได้มา
อู้อู้อ่ะอู้อู้อู้ปะ
ลงงานที่ไหน
ออมเล็ตคุณทูบ
ชอบวาดอะไร
ดวงตาแล้วมั้ง
ไม่ถนัดแนวไหน
ไม่ถนัดอะไรเลย
ชอบวาดเป็นอาร์ตไหม
นิดนึง
ออริที่ชอบ
อืม ก็เยอะอยู่นะ
มาสคอตชื่อว่า
ก็ซื้อซ่องนั่นแหละ
โปรแกรมที่ใช้ล่ะ
Ibis Paint X
โทนสีที่ชอบ
สีฟ้าครับผม
ออกกำลังกายไหม
นิดนึง
เก่งว่าสเกลไหน
ตัวเหลี่ยมๆ
ช่วยบอกรักคนติดตามหน่อยได้มา
ร้อยยี่สิบแปด square root e เก้าร้อยแปดสิบนะครับ
จ้างงานอื่นไหม
ไม่มีตังค์
เปิดคอมมิตอยู่หรือเปล่า
ไม่ได้เปิดนะ
ราคางานประมาณไหน
ไม่รู้
แนวงานที่รับล่ะ
ก็บอกว่าไม่ได้เปิดไง
ที่ไม่รับ
สักนัดไหม
ฟังเพลงตอนวาดไหม
ก็ฟังอยู่นะ
อะไรล่ะคะ
นี่เลยครับผม
ตัวอะไรเหรอคะ
กว่าจมน้ำ
ความฝันคือ
ก็อยากตาย
สุดท้ายนี้ฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยสิ
ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลาอันมีค่าของคุณมาดูคลิปที่ไร้สาระแบบนี้กันด้วยนะครับผม อ้าว ก็ไม่มีอะไรละ สวัสดีครับ และลาก่อน ไปละ บาย ยังไม่ไปอีกเลย หน้าด้านหน้าเราอ่ะ